วิธีแก้ไขชื่อผู้แนะนำครับ กรณีที่เราไปคลิกลิงก์ผิดนะครับ อาจจะไปคลิกลิงก์ใครก็ไม่รู้ที่ตามหน้าเว็บนะครับ ไม่ตรงตามผู้แนะนำนะครับ ชื่อผู้แนะนำเราไม่ใช่คนที่แนะนำเราจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะเป็น Pacer เนี่ยให้เราตรวจสอบให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่ตรงนะครับ ให้เราทำการแก้ไขโดยการมากดตรงนี้ครับ กดตรงบัญชีข้างล่างนี้นะครับ กดตรงบัญชีนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปนะครับ ดูนะครับ ตรงคำว่าโค้ชของฉันนะครับ หรือคำว่า my coach นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เราก็กดตรงคำว่าฉันต้องการเปลี่ยนชื่อผู้แนะนำนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ พอเราจิ้มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาคีย์รหัสผู้แนะนำที่ถูกต้องลงตรงนี้นะครับ เราก็สอบถามมาแล้วก็กดเช็คครับ ว่ามันถูกต้องไหมนะครับ พอเรากดปุ่มแดงเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นชื่อโค้ชของเราออกมาที่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็กดคำว่ายืนยันครับกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชื่อโค้ชของเราตัวจริงนะครับ คนที่แนะนำเราจริงๆ ก็จะมาอยู่ข้างบนนี้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองไปเช็คดูหน้าแรกอีกทีนึงนะครับ โดยการกดตรงนี้นะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราก็มากดดูตรงคำว่า Pacer ครับ จะมาดูตรงหน้านี้ครับ โค้ชของเราก็จะเปลี่ยนเป็นโค้ชที่ถูกต้องนั่นเองนะครับผมอ่าครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมโค้ชนิกร สวัสดีครับ